ตัวหนัง Scream เนี่ยโดยธรรมชาติของมันมันเป็นหนังที่ค่อนข้าง meta นะครับ meta คือมันเป็นหนังที่มีการ reference ถึงภาพยนตร์ในชีวิตจริงของเรานะครับแล้วก็มีการค่อนข้างจะ self-aware รู้ตัวเองว่าอะไรคือ trope ในหนังสยองขวัญแบบมึงต้องอย่าแยกกันนะ มึงต้องอยู่ด้วยกันนะ มึงอะไรอย่างเงี้ยอย่ามีเซ็กถ้ามีเซ็กมึงก็จะตายหรืออะไรเงี้ยหรือฆาตกรเนี่ยจะมีการเปิดเผยตอนสุดท้ายมีplot twist มีอะไรอย่างงี้นะครับไอ concept ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำมาตั้งแต่ Scream ภาคแรกแล้วนะครับนั่นก็คือปี 1996 20 กว่าปีแล้วนะครับ แล้ว Scream ภาคนี้เนี่ยถามว่ามันสนุกไหมใช่ พี่ว่ามันก็ดูสนุกได้นะครับ มันจะมี sequence ที่พี่ค่อนข้างจะโอเคกับมัน มันจะมีอยู่ 2 อันนะฮะ sequence ตอนบันไดข้ามตึกนะครับ กับ sequence ตอนที่อยู่ในรถไฟใต้ดินนะฮะก็ sequence ตอนแรกก็โอเคนะ มันก็ตื่นเต้นดีนะครับ แต่ละภาคมามันก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ประมาณนี้เลยของ Wes Craven ที่แกทำไว้ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ย อีกอย่างหนึ่งใน Scream ภาค 6 เนี่ยที่พี่คิดว่าพี่โอเคกับมันก็คือเรื่อง setting ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ มันก็แตกต่างไปจากภาคก่อนๆเลยนะ setting อยู่ในเมืองนิวยอร์กแล้วก็อยู่ท่ามกลางคนมากมายมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เกิด scene ที่แบบว่าอยู่ในคอนโดหรืออะไรอะไรพวกนั้นอะแต่ทีนี้เนี่ยพี่คิดว่าไอตัวประเด็นของ Scream เลยนะครับ ความรู้สึกพี่ก็คือ มันเหมือนกับหนังที่มันรู้ว่ามุกของมันคืออะไรอะมุกของมันคือการที่จะต้องมีการเปิดเผยฆาตกรโรคจิตตอนสุดท้าย มุกของมันจะต้องมีการแบบประมาณว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรโรคจิต มุกของมันก็จะมีแบบเนี้ยที่มันพูดอยู่ในเรื่องตลอดตลอดอะแต่ความรู้สึกพี่คือมันเหมือนกับการ rehash เขาเรียกว่า rehash นะครับ rehash มุกเดิมซ้ำๆน้องลองกลับไปดูแบบมาราธอนนะฮะนั่งดู Scream ภาค1ถึงภาค6เนี่ย พอเริ่มสักภาค3เนี่ยมึงจะเริ่มเบื่อแล้ว มึงจะเริ่มรู้สึกว่าการเห็นคนวิ่งหนี Ghostface มันไม่ได้น่าตื่นเต้นเหมือนภาคแรกแล้ว มันถูกขยี้จนมันแบบไอ้เหี้ยนึกออกปะมันเหมือนมุก yellow อะน้อง มันเหมือนมุก yellow อะมึงรู้ว่ามันจะจบประมาณไหนอะแต่มีฉีกบ้างแต่สุดท้ายมันก็เป็นมุก yellow อะมันก็ใจป่ะไอ้เหี้ยก็สีเหลืองอะนึกออกป่ะสีเหลือง yellow แม่งอีโต้อังโลนึกออกป่ะอาจจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือ yellow อะมันเข้าใจไหมหนังเรื่องนี้เป็นงั้นเลย ความรู้สึกพี่เลยนะ คือ Scream เนี่ยกูเติบโตกับมันมานานแล้ว แล้วกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเราจะทำไปถึงภาค 6 ภาค 7 อย่างนี้ด้วยความรู้สึกอย่างนี้เลยใช่ไหมที่แบบว่าเราจะดูเหี้ยอะไรซ้ำๆประเด็นคือหนังเรื่องนี้มันทำได้ดีนะ ในการที่จะหลอกคนดูนะหลอกคนดูว่าไอ้เหี้ยใครกันแน่คือฆาตกร มันจะมีความคาดหวังอย่างนึงนึกออกว่าเราคนดู Scream จะมีความคาดหวังว่า จะต้องมีการเฉลยฆาตกรด้วยการที่หักมุมมากๆ อะไรเงี้ยหนังเรื่องนี้ก็หักมุมมากๆ ก็หักไปหักหักแล้วหักอีก เหมือนกับเรื่อง OT อ่ะไอผีตีสามอ่ะไม่รู้ชื่อไทยชื่อนี้ป่ะไอเรื่อง OT ของไทยเรา มีความรู้สึกอย่างนั้นเลยแบบไอ้เหี้ยแล้ววิธีการหักของมันหลายหลายครั้งนะครับ มันคือการหลอกว่าตัวละครตาย ซึ่งเป็นเหี้ยอะไรที่เหี้ยมากสำหรับพี่นะฮะ เป็นอะไรที่พี่คิดว่า เออ มึงทำสักครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ไอ้เหี้ยแม่งกี่ครั้ง กี่ครั้งที่มึงจะหลอกว่าไอ้เหี้ยนี่ตาย แต่จริงๆแล้วไม่ตายนึกออกป่ะ กี่ครั้งว่าไอ้เหี้ยที่มันจะแบบว่าทำอย่างเงี้ยแบบจริงๆแล้วนี่ตายไม่ตายตายไม่ตายตายไม่ตายตายสุดท้ายไม่ตายเหี้ยแม่งไม่ตายหมดเลยแม่งโดนแทงไปก็เท่านั้นหนังเรื่องนี้คือโดนแทงไปเหมือนไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นนะน้องไอ้น้องเจนน่านี่ถูกแทงไม่รู้กี่รอบไอ้สัตว์ตอนสุดท้ายก็ยังเป็นห่วงคนอื่นอยู่แล้วก็ไม่เป็นเนี่ยนึกออกปะมันถูกแทงไปเรื่อยแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรคนที่จะตายจากการแทงนี่มีอย่างเดียวเลยคือมันจะรู้สึกได้เลยว่าอ๋อคนเขียนอยากให้มึงตายมึงก็ตายแต่ถ้าเกิดคนเขียนไม่ให้มึงตายเนี่ยมึงโดนแทงเท่าไหร่มึงก็ไม่ตายนึกออกปะไอ้เหี้ยมันก็หนังอย่างนี้เลยแล้วทั้งเรื่องก็จะเป็นอย่างนี้ก็มีหลายอันเลยก็พยายามหลอกอะนึกออกปะก็พยายามหลอกมึงหลอกไปหลอกมาไอ้เหี้ยเรากูเข้าใจเลยไอ้คนเขียนเรื่องนี้คือแบบว่าไอ้เหี้ยเขาแบบเป็นไงสับขาหลอกหลายครั้งแล้วสับขาหลอกหลายครั้งแล้วเป็นไงว่าชาญฉลาดไปละสัตว์ชาญฉลาดไอ้เหี้ยหลายๆคนก็คงจะชอบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พี่แค่รู้สึกไม่ได้ตื่นเต้นกับมันแล้วเพราะกูรู้ว่าตอนสุดท้ายการเฉลยของมันนะครับ โหแม่ง ตัว motivate ของมันก็อ๋อจริงๆแล้วฉันมีลูกตั้งสองคนลูกตั้งสองคนของฉัน ยังเป็นนักฆ่าเพราะว่าแกเคยฆ่าพี่ชายลูกคนโตของเราเราก็ต้องฆ่าแกบ้างก็เอา ตอนแรกนะพี่แอบตื่นเต้นนิดนึงตอนที่ จะมีฆาตกรตัวแรกเลยโชว์หน้ากากของมันเลยกูตื่นเต้นมากกูเฮ้ยเหี้ยภาคนี้มาเวนี่เหรอวะมาเวที่โชว์หน้ากากตั้งแต่แรกเลยโชว์ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยคือฆาตกรแต่ไอสัตว์ผ่านไป2นาทีเขาก็ฆ่าไอ้ตัวนี้ทิ้งแล้วก็ให้ทุกคนไม่รู้ต่อประเด็นคืออะไรไหมการโชว์ฆาตกรตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะเล่าได้อีกเวนึงก็คือการสร้างความ suspense ในแบบฮิชคอกเลยน้องแบบฮิชคอกเลยให้คนดูรู้ตลอดเลยว่าไอ้เหี้ยนี่คือฆาตกร ทีนี้เนี่ยวิธีเล่าแบบนี้ก็คือให้คนดูนั่งใจจดใจจ่อว่ามันจะทำยังไงเพื่อฆ่าคนนี้มันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือน Death Note นะน้อง เคยดูใช่ไหม Death Note เราทุกคนรู้ว่าไลท์ยางามิเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการฆ่าพวกนี้แต่ความสนุกก็คือเราจะดูว่าไอ้เหี้ยแม่งไลท์จะใช้วิธีอะไรบ้าง เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นจับได้ นั่นคือความสนุกในแบบนั้นเนื้อบ้ากูก็ตอนแรกกูก็ตื่นเต้นเลยไอ้เหี้ยแม่งจะมาเวนี้บอกว่าแต่ก็ไม่ใช่เนื้อบ้าก็ไม่ใช่ก็เป็นแบบเดิมเนื้อบ้าก็แล้วแต่นะแต่เท่าที่กูดูไปก็คือไอ้ระหว่างทางมันก็ทำให้น้องสับสนได้ดีแหละนะครับจะมีช็อตอย่างเช่นช็อตที่ไอ้ตัวตำรวจบอกว่าลองไปสืบหาค้นหาประวัติของ FBI Kirby หน่อยซิอะไรเงี้ยมันก็จะคิดได้ทั้งสองอย่างว่าไอ้เหี้ยไอ้ตัวตำรวจนี่มีอะไรหรือเปล่าว่าพี่ก็แอบคิดในนั้นหรือว่าไอ้ตัวเคอร์บี้เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยตอนสุดท้ายเขาก็สับขาหลอกอีกแม่งไอ้นู้ตายนี่ไม่ตายแม่งถูกยิงเอาไม่ตายเว้ยไอ้เหี้ยแม่งลุกขึ้นมาใหม่ไอ้นู้ก็ไม่ตายอีกไอ้เหี้ยลุกขึ้นมาอีกไอ้เหี้ยอะไรคนนู้ไม่ตายไปแล้วอ๋อจริงๆไม่ตายทั้งนั้น อย่างนึงที่พี่โอเคกับมันก็คือเรื่องของไอ้ The Core Four นะครับ Core Four ก็คือไอ้ตัวหลัก4คนนะอะไรงี้พี่ว่าตัวความสัมพันธ์มันก็โอเคนะ ความสัมพันธ์ก็โอเค แต่มันก็จะมีความน่าเบื่ออย่างหนึ่งตรงที่ไอ้ตัวทาร่าเนี่ยเขาจะมี feel ประมาณว่าฉันอยากเป็นคนปกติบ้างอะไรเงี้ยแล้วตัวละครเรียนรู้ที่จะกับการเป็นส่วนหนึ่งของผู้รอดชีวิตหรืออะไรแบบนั้นนะหนังเรื่องนี้มันก็จะเป็นหนังที่ค่อนข้างจะ rehash มาจากมุกเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวบทพูดหลายๆอย่างพี่ว่ามันก็โอเคนะครับบทพูดเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรพวกนี้โอเค มันจะมีบทพูด meta meta ที่หลายๆคนอาจจะชอบกันแต่พี่เฉยๆนะ เวลามันพูดถึงชื่อหนังขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีแบบตัวละครเหมือนกับพูดขึ้นมาประมาณว่าเอ้ยฉันชอบศุกร์13ฝันหวานภาค 2 ฉันชอบ Candyman ทั้ง2ภาคฉันอะไรพวกนี้นะฮะคือมันก็พูดขึ้นมาเป็น ส่วนตัวพี่มองว่ามันเป็นแค่ reference เฉยๆนะครับเป็น reference เฉยๆไอ้ธีมหลักของ Scream เนี่ยมันเป็นการ reference หนังที่มีอยู่ในโลกความจริงอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวละครของมันก็มักจะเป็น geek หนังสไตล์นี้อยู่แล้วนะแต่สำหรับกูเนี่ยกูก็เป็น geek หนังสไตล์นี้แต่มันไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยพูดถึงเฉยๆแล้วกูจะตื่นเต้นมันไม่ใช่แบบนั้นนึกออกปะกูจะตื่นเต้นถ้ามึงพูดถึงแล้ว ให้ตัวละครสมมุติว่าพูดถึงซีนที่ สมมติพูดถึง House of Wax ที่มีตัวละครจะตายด้วยวิธีแบบนี้แล้วมึงให้ตัวละครตายด้วยวิธีแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมึงหักมุมอีกนิดนึงว่ามันมากกว่านั้นอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบซีนตัดลิ้นตัดขาตัดปากอะไรออกไปแล้วก็มึงเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงหรืออะไรสักอย่างที่เอามาเปลี่ยนให้มันครีเอทีฟอะไรอย่างนั้นมากขึ้นนะครับส่วนตัวนะพี่มองว่ามันก็พอดูได้ขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะครับเรื่อง Scream ภาค 6 นะครับขอให้ที่ 6 คะแนนแล้วกันนะครับ ขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับส่วนตัวนะครับพี่ไม่ใช่แฟนของหนังภาคต่อเลยจริงๆกูรู้สึกอย่างหนึ่งว่าการทำหนังภาคต่อเนี่ยถ้าเกิดมึงไม่ renovate structure ของวิธีเล่าใหม่หรือมึงหาโทนใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในเรื่องเนี่ย มันจะไม่สามารถอยู่มาได้หลายภาคขนาดนี้นะเนื้อป่ะแต่เรื่องนี้เขาก็ทำมาโอเคสุดแล้วพี่คงชอบภาค1ภาค2มากสุดนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับช่วยเหี้ยช่วงหลังๆแม่งมีความ convolute เยอะมากแต่สังเกตดูนะหนังเรื่องนี้แบบเนื้อเรื่องมันเริ่ม convolute แล้วเนื้อเรื่องมันเริ่ม convolute มากขึ้นเรื่อยๆทั้งๆที่มันเป็นแค่หนัง slasher นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับมันก็ยังมีซีนที่ enjoy อยู่นะมันก็ไม่ใช่หนังน่าเบื่ออะไรเลยนะไม่ใช่ว่าหนังน่าเบื่อทำให้ง่วงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหนังก็ยาวพอสมควรนะว่าไปเหี้ยแม่ง2 ชั่วโมง สำหรับหนัง slasher แบบนี้2 ชั่วโมงนะก็อ่ะโอเค ก็ใครรู้สึกยังไงกันบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มาคุยกันได้นะครับแล้วก็มาเจอกันใน คลิปหน้านะครับวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ